สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พวกเรานักศึกษาฝึกงานจากต้นอายครับ นี่เป็นอาทิตย์ที่ 8 แล้วที่มาฝึกชื่อแบงค์นะฮะเพื่อนผมชื่อว่า
ชื่อเตยค่ะ
เราอยู่ฝ่าย motion กัน2คน ปัญหาที่เราเจอมาในสัปดาห์ที่ผ่านๆมานะฮะ
ระยะเวลาการทำงานซึ่งค่อนข้างจะยังช้าอยู่นะคะ
ทำให้งานทั้งหมดมันช้าลง ก็ได้จำว่าเวลาเราทำงานเราควรจะวางแผนไว้ก่อน ถ้าอยู่ดีๆเราทำเลยเราจะหลุดโฟกัสกับมันเราไปทำนู่นทำนี่ตัวหลักจริงๆมันไม่เสร็จทำให้งานเราช้าลง แล้วสุดท้ายมันก็เป็นผลเสียต่อคนอื่นด้วยจะต้องจำตรงนี้ไว้
คิดว่าถ้าจบไปใน4 เดือนนี้น่าจะได้อะไรเยอะมากๆนะคะ
ผ่านมาครึ่งทางแล้วก็ การทำงานนะการฝึกมันก็จะเข้มขึ้นเรื่อยๆโหดขึ้น และทีนี้เรามีเพื่อนใหม่มาด้วยครับ เชิญไปคุยกับฝ่ายกราฟิกเลย
สวัสดีค่ะเราเป็นนักศึกษาฝึกงานจากต้นอายค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราก็เป็นฝ่าย graphic design นะคะ ก็มะนาวค่ะ
เจนค่ะ
ใช่ แล้ววันนี้เราก็มีเพื่อนใหม่นะคะ
เพื่อนฝึกงานคนใหม่ค่ะ
Yourself.
Hi, my name is Kimberly and I'm a new graphic design intern here at toneyes. I'm half Thai, half New Zealand. I go to Stanford International University.
So, how was your first week?
Pretty interesting. I got to learn many things such as how work is a lot more different than just university subjects and how the deadlines are so much quicker
อือฮึ
and closer.
โอเค เจนเป็นไงบ้างคะเกือบ2 เดือนที่ผ่านมา
ได้อะไรเยอะมากขั้นตอนการทำงานงานลูกค้าจริงทำงานเป็นขึ้นจากก่อนหน้านี้
เขาก็ดีตรงที่เหมือนแบบมีเอฟเฟกต์ให้ว่าแบบเฮ้ยเราทำงานเป็นไง เราควรปรับปรุงตรงไหนเหมือนทำให้เราแบบ
อืม
active ตัวเองไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็สำหรับ EP นี้นะคะ ก็เดี๋ยวคิมก็คงพูดภาษาไทยได้มากขึ้นติดตามพวกเราด้วยนะคะ Say goodbye สวัสดีค่ะ Bye.